ที่เพื่อนก็มาเที่ยวเหมือนกัน สวยงามมากนะคะ มาแต่ไหนกันเนาะค่ะเนาะ
ขอเดินชมบารมี
แม่นค่ะก็สิเดินส้มสิขึ้นมาไว้ว่าซั่นดอกกำลังเหลียวเบิ่งอยู่ค่ะ
อ๋อ เราอ๋อเพิ่นเริ่มมาจากตรงนั้นเนาะภาคแรกจากประสูติ
ค่ะ จ้ะแต่สันแห่งย้อนหลัง
จนถึงปรินิพพาน
นี่นะคะ เพิ่นเริ่มต้นมาจากข้างล่างนะคะ การประสูติมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ป้าขึ้นข้างบนลงล่าง เพราะว่าป้าขับรถขึ้นข้างบน จากประสูติขึ้นมาเรื่อยๆแต่ป้าเอาตั้งแต่ข้างบนลงมา นี่นะคะ ก่อน พระองค์แกจะประสูติออกมาก็บวชมาเป็น เล่าไม่เป็นนะคะ นี่แหละค่ะ บวชเป็นพระสงฆ์แล้วนะคะ นี่ค่ะ ป้าก็เล่าไม่เป็นนะคะ ก็ดูกันเอาเองค่ะ ประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ ป้าก็ไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่ แต่รู้แต่เป็นประวัติของพระพุทธเจ้า แต่ป้าจะ ไม่เอาแต่เริ่มต้นขึ้นมา ป้าเอาตั้งแต่ ลงไป นี่ค่ะ สวยไหมคะ ออกอาการเหนื่อยแล้ว นี่ค่ะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวชมมาได้นะคะ มาหาป้าแอมได้นะคะ หรือมาเองก็ได้ ถ้าไม่อยากเจอป้าแอมก็มาเองก็ได้นะคะ ถ้าคิดถึงป้าแอมก็ โทรชวนป้าแอมหน่อยนะคะ ดูเสียงรถขึ้นเลยนะคะ ดังแรงมาก ขึ้นภูเขา มาถึงตอน พระพุทธเจ้าแกประสูติแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สุดแล้ว นี่ค่ะ สุดแล้ว จะเอกับพระพุทธเจ้านั่ง หันหลังกลับนะคะ นี่ค่ะ สวยไหม พี่น้องเอ๋ย สวย ทีนี้ป้าแอมจะเดินขึ้นยังไง รถก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ภาพนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ลงก่อนนะคะ